สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อกี้รายการฮักบ้านเกิดนะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเล่นสวนนะครับนายดานะครับ บ้านกินนันทมคือเก่านะครับเมื่อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงนะครับ นี่ บอกได้เลยว่า สุดๆนะครับ ต้นน้อยๆนะครับท่วมหัวนิดเดียวเบิงหมากมันครับบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดๆครับ นี่ หมากนี่พอดีต่ำครับ <laughs> หมากน้อยๆนี่พอดีต่ำครับต่ำเทื่อนึงกินคนเดียวนะครับ นี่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  นี่บอกเลยสุดยอด ตอนนี้เขาเจ้ามาเขาเจ้าบ่ได้กินนะ <laughs> นี่ครับ นี่มาเบิ่งอีกพันหนึ่งครับ มาเบิ่งอีกพันหนึ่ง อันนี้บรรยากาศนะครับ บ้านสวนมีแพกลางน้ำนะครับ นี่อันนี้แม่ผมครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เราบ่อยากออกกล้อง นี่นะครับ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ เมื่อกี้เขาเห็นเป็นลูกปอมๆแต่อันนี้มันเป็นยาวๆนะครับเรียวๆนะ นี่ สุดยอดนะครับ นี่อันนี้คือว่านไปซื่อๆนะครับพ่อแม่พี่น้องคือเขาบ่ได้ตั้งใจปลูกนะครับ มันขึ้นมาเองนะ นี่ครับ เห็นปะ นี่ พูดครับ อันนี้อีกหลายต้นนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าเขาบ่ได้ตั้งใจปลูกเนาะอันนี้ก็เป็นพวกมันนะครับ มันแก้วมันยังไปนะครับ นี่ ออกเครือ อันนี้เราให้มาเบิ่งที่หลังนะ อันนี้ก็สิมีต้นบักทุเรียนต้นหนึ่งครับบ่รู้ว่าสิได้กินบ่ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผู้ใดอยากได้บรรยากาศนั่งถ่ายรูปชิลๆนะครับ นี่ตรงนี้เป็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ ครับมีแพกลางน้ำแล้วก็มี ปลา มีอาหารปลาให้ให้ไส้นะครับ ในให้อาหารปลานะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าต้นบักฮุง อ่าคล้ายๆกันครับ แต่ว่าตัวนี้มันต้นสูงแล้วก็หมากบ่หลายเท่ากันกับต้นแรกนะครับ อันนี้ก็คือภาพความพี่น้องกระเบิง นี่ครับ ต้นน้อยๆครับบ่ได้แม่นต้นใหญ่ นี่นะครับต้นน้อยๆ นี่ครับนี่อันนี้พวก เกิดมาเพื่อลูก <laughs> นี่ครับ โอ้หลายหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู นี่แต่ต้น น้อยๆ นี่ พูนครับ บ่ได้ปลูกนะครับย้ำเลยว่าบ่ได้ปลูกนะครับ มันขึ้นเฮาหว่านหว่านหว่านไปมันก็ขึ้นของมันเอง นี่ครับ อีกต้นสุดท้าย อันนั้นก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนั้นอะโวคาโดนะครับสามปีแล้วยังไม่ได้กินหมากอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น โอ้ อันนี้หมากหลายเราก็หมากใหญ่พร้อมครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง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  นี่ นะครับ มีแต่หมากใหญ่ๆนะครับ สุดยอดครับ เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งใหม่ มีอินทผลัมมีหยังพร้อมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเบิ่งกันเนาะ